สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้ 10 พฤศจิกายน 2564 ครับคลิปรอบกลางคืน การจ่ายโครงการประกันรายได้ข้าวสะดุดแล้วนะครับ งบหมด 13,000 กว่าล้าน จ่ายได้ งวด 1 กับงวด 2 เท่านั้นนะครับ งวด 3 เป็นต้นไปพี่น้องเกษตรกรชาวนาต้องรอ การโอนจ่าย ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดจ่ายนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 มีการประชุมคณะรัฐมนตรี นะครับ หลังจากประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้สัมภาษณ์ ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าเงิน 13,000 ล้านบาทนี้ใช้สำหรับจ่ายส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ 1 ถึง 2 เท่านั้น และ 31 งวดที่เหลือ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในหลักการไปแล้ว ซึ่ง จากที่ รัฐมนตรีพาณิชย์นะครับให้สัมภาษณ์ไปก็ แปลว่า งบ 13,000 ล้านบาทที่อนุมัติมานั้น จ่ายส่วนต่างข้าวหรือว่าจ่ายประกันรายได้ข้าวงวด 1 งวด 2 หมดงบ 13,000 กว่าล้านไปแล้วนะครับ ต้องรอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติ มาจ่ายเพิ่มก่อนนะแต่ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ก็ให้สัมภาษณ์ในทำนองที่ว่า ไม่ต้องกลัวนะทำหลักการไว้แล้ว ยังไงก็ต้องหามาจ่ายแน่นอนนะครับสรุปตั้งแต่งวดที่ 3 นะครับเป็นต้นไปก็ต้องรอยาวๆเงินมาเมื่อไหร่ทางช่องตองพรพรหมก็จะแจ้งชาวนาให้ทราบทันทีครับ เรื่องนี้ยังคงต้องรออีกนานนะครับคงจะต้องมีการหารือกันอีกกว่าจะเข้าที่ประชุมครม.นะครับ งบ 13,000 ล้านในหมดภายใน 2 งวด โดยเฉพาะงวดที่ 1 นี่ สูงมากจ่ายสูงมากนะครับ งวดที่1เนี่ยจ่ายสูงถึง 1,919.80 ล้านบาท แล้วก็งบ 13,000 กว่าล้านนี่เมื่อจ่ายงวด 1 ไปแล้ว 1,900 กว่าล้านนี่ก็เหลืองบ 2,000 กว่าล้าน ก็จ่ายได้เพียงงวด 2 อีก ส่วนงวด 3 งวด 4 เนี่ยงบไม่พอก็ต้อง รอการเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.เพื่อให้ครม.อนุมัติจ่ายต่อก่อนพี่น้องชาวนาจึงจะได้ ซึ่งก่อนที่จะนำเข้าในการเสนอครม.นั้น กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณก็ต้องได้หารือกันในรายละเอียดก่อนนะครับก็รอฟังข่าวต่อไปครับว่าครม.จะอนุมัติงบเพิ่มเติมเมื่อไหร่แล้วธกส.จะเริ่มโอนได้อีกเมื่อไหร่ในงวดที่ยังไม่ได้จ่ายครับ ถ้างบมาเมื่อไหร่เงินมาเมื่อไหร่วันจ่าย มาเมื่อไหร่ตามข่าว จากทางราชการนะครับช่องตองพรพรหมก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับให้กำลังใจพี่น้องชาวนาที่อยู่งวด 3 งวด 4 ครับ สวัสดีครับ